สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาที่ Facebook นะครับ เพิ่งเห็นว่าเขาอัปเดตไอตัว อวตารใหม่นะครับ อวตารเนี่ยตัวเสมอเหมือนของเราใหม่นะครับ เพื่อนๆมาที่โปรไฟล์เราก่อนนะครับ กดเข้าไป นี่ครับโปรไฟล์นะครับ นี่มันมีเขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชันอัปเดตครับ การ์ตูนมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มีตรงนี้เพิ่มมาด้วยครับ background พื้นหลังแบบ สามร้อยหกสิบอ่ะเอ้ยผมชอบมากเลยดูดิวืบวืบวืบอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันเรื่องอวตารก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเนี่ยกดตรงนี้ครับ ตรงกล้องเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มมาครับ สร้างรูปโปรไฟล์อวตารนะครับ เพื่อนๆก็ ลองไปสร้างดูนะครับพอกดมาเนี่ยมันให้เราสร้างครับ ของผมอ่ะคือมาสร้างเสร็จแล้วครับ แล้วผมมันไม่มีปุ่มให้กลับไปแก้เลยนะ ไม่เห็นเลยครับ ถ้าใครเห็นแล้วบอกหน่อยนะว่ากดตรงไหนนะครับเนี่ยพอเข้ามาก่อนปุ๊บมันก็จะให้เราเลือกหน้าเลือกตาเลือกจมูกเลือกเสื้อผ้านะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บพอกด next มาเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกแบบรูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับแบบเนี้ยเราก็เลือกเป็นรูปโปรไฟล์เลือกพื้นหลังนะครับ แค่นี้เองครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองเล่นดูนะ มันเป็นการอัปเดตนะครับอ่ะพอเราเลือกเสร็จแล้วบันทึกเสร็จแล้วมันก็จะไปอยู่หน้าโปรไฟล์แบบนี้นะครับ แค่นั้นแหละครับอัปเดตใหม่นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็เป็นพื้นหลังแบบสามหกศูนย์นะครับ มันเจ๋งมากๆ ลองไปที่ตัวกล้องก่อนปั๊บนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับเนี่ยเลือก artwork เลือก artwork ปุ๊บ artwork คือของเขานั่นแหละเนี่ยก็มีหลายอันที่มันมีโลโก้มันมีสัญลักษณ์แบบเนี้ยตรงเนี้ยครับ มันจะเป็นสามหกศูนย์นะครับ มีหลายอันแล้วมีวิดีโอด้วยนะ มีแบบวิดีโอด้วยนะครับ ลองเล่นดูเนี่ย อันนี้ก็ได้ปุ๊บเห็นปะมันก็จะแบบปึ๊บเหมือนเราแบบดูโปรไฟล์แล้วเราก็โอ้โหอยากไปเที่ยวจังเลยว่าเหมือนจังเว้ยอะไรเงี้ยนะครับ กดเสร็จสิ้นก็เลือกนะครับ ก็แค่นั้นเองครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนอวตารเวลาเราคอมเมนต์มันจะเป็นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวผมเปิดอของผมก่อน สมมติอันนี้ที่ผมเพิ่ง ผมกดแสดงความคิดเห็น แล้วก็ไปเลือกคอมเมนต์ปุ๊บมาดูนี่ครับตัวอัปเดตนะครับ Character Update หน้าเราก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ เหมือนเขาทำใหม่อะเนี่ยดูสิเยอะกว่าเดิมอะเยอะกว่าเดิมนะครับ มีข้อความเยอะแยะมากมายนะครับ เห็นไหมอ่ะเพื่อนๆลองลองเล่นดูนะลองเล่นดูมีเต็มเต็มเต็มไปหมดเลยนะฮะโอเค ส่วนเอ่อไอตัวโพสต์ตัวโพสต์ตัวโพสต์นะครับ ตัวโพสต์เวลาถ้าเราจะโพสต์อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมโพสต์ก่อนสักทีหนึ่งปึ๊บอ่าโพสต์ปึ๊บคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ ลองเป็นตัวโพสต์ปึ๊บอยู่ไหนมีไหมอ่าเนี่ยเห็นไหมพอแตะปุ๊บก็จะมีตัวโพสต์เป็นรูปเราแบบนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่อัปเดตนิดหน่อยนะครับ มีสามอัน อ่ะประมาณนี้ครับ ลูกเล่นใหม่นะฮะลูกเล่นใหม่อ่ะโอเค ประมาณนี้ครับ กดโพสต์ก็เรียบร้อยแล้วครับ ลองลองเข้าไปอัปเดตดูนะครับ ตัวอวตารแล้วก็โปรไฟล์สามหกศูนย์นะครับ พื้นหลังนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็มีกลุ่มให้เข้านะครับ
สนับสนุนช่องของผมง่ายๆนะครับ แค่กดลิงก์นะครับ แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากเครือข่ายเว็บพันธมิตรของผมนะครับ